สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านะครับ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของภาคตัดกรวย และภาคตัดกรวยลดรูปไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับวงกลมโดยละเอียด เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมนะครับ วัตถุประสงค์สำหรับเนื้อหาในบทเรียนนี้นะครับ ข้อแรก นักเรียนสามารถบอกบทนิยามของวงกลมได้ ข้อที่สองนะครับ นักเรียนสามารถเขียนกราฟและหาสมการวงกลมได้ ก่อนอื่นนะครับ ครูขอให้ความหมายของวงกลมตามบทนิยามต่อไปนี้นะครับ วงกลมคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบ ที่ห่างจากจุดจุดหนึ่งที่ตรึงอยู่กับที่ เป็นระยะทางคงตัว จุดที่ตรึงอยู่กับที่นี้เรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม และส่วนของเส้นตรงที่มีจุดศูนย์กลาง และจุดบนวงกลมเป็นจุดปลาย เรียกว่ารัศมีของวงกลม จากรูปนะครับ วงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด C พิกัด เอช เค ให้รัศมียาว R หน่วย เราจะมาหาสมการที่มีกราฟเป็นรูปวงกลมนี้กันนะครับ สมมุติจุด P พิกัด x y เป็นจุดใดๆบนวงกลม เนื่องจากระยะทางระหว่างจุด P และจุด C เท่ากับ R หน่วย นั่นคือเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ พี ซี เท่ากับ R ดังนั้นจากสูตรระยะทางระหว่างจุดสองจุด จะได้ว่า square root ของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ r นั่นคือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ r ยกกำลังสอง เป็นสมการของวงกลมที่ต้องการนะครับ จากสมการของวงกลมที่หาได้นะครับ สามารถสรุปได้ดังนี้ รูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม สมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด เอช เค และรัศมียาว R หน่วย มีสมการดังนี้ครับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ r ยกกำลังสอง สมการนี้เรียกว่ารูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม มีข้อสังเกตดังนี้นะครับ จากบทนิยามของวงกลม และรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม สรุปได้ว่าวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด เอช เค และรัศมียาว R หน่วย คือเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเซียน ของเซตของจำนวนจริงกับเซตของจำนวนจริง โดยที่ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ r ยกกำลังสอง มาดูตัวอย่างกันนะครับ จงหาจุดศูนย์กลางและรัศมีของวงกลมที่มีสมการเป็น x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสิบหกพร้อมทั้งเขียนวงกลม จากสมการวงกลมที่กำหนดให้นะครับ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสิบหก เราจะเขียนสมการใหม่นะครับจะได้ x ลบลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่ยกกำลังสอง เมื่อเทียบกับรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม จะได้ h เท่ากับลบสอง k เท่ากับสามและ r เท่ากับสี่ ดังนั้นวงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดลบสอง สาม และรัศมียาวสี่หน่วย และเขียนวงกลมได้ดังนี้นะครับ มาดูตัวอย่างกันต่อนะครับ จงเขียนรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม ที่มีรัศมียาวสามหน่วย และจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดสองลบหนึ่ง จากรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมนะครับและจากโจทย์ที่บอกว่ารัศมียาวสามหน่วย และจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดสองลบหนึ่ง จะได้ว่า r เท่ากับสาม h เท่ากับสองและ k เท่ากับลบหนึ่งนะครับ เมื่อแทน r h และ k ในรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม จะได้สมการดังนี้ครับ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสามยกกำลังสอง และสามารถเขียนสมการใหม่ได้ดังนี้ครับ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองบวก y บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับเก้า เป็นรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม ที่มีรัศมียาวสามหน่วยและจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดสองลบหนึ่ง ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวงกลมหนึ่งหน่วยกันนะครับ จากรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม นักเรียนจำรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมได้ไหมครับ ถ้าครูให้จุด เอช เค นะครับเป็นจุดกำเนิด นั่นคือจุดศูนย์กลางของวงกลมอยู่ที่จุดกำเนิด h เท่ากับศูนย์ k เท่ากับศูนย์นะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่าวงกลมที่มีรัศมียาว r หน่วย และจุดศูนย์กลางของวงกลมอยู่ที่จุดกำเนิดพิกัดศูนย์ ศูนย์มีสมการเป็น x ยกกำลังสอง บวก y ยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสอง ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่าวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิด และรัศมียาวหนึ่งหน่วย มีสมการเป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง วงกลมนี้นะครับเรียกว่าวงกลมหนึ่งหน่วย และมีกราฟดังนี้ครับ นอกจากรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมนะครับ นักเรียนต้องเรียนรู้รูปแบบทั่วไปของสมการวงกลมด้วยนะครับ จากรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสอง เมื่อกระจาย x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองและ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้สมการดังนี้นะครับ สังเกตเห็นว่าพจน์ของ h ยกกำลังสอง k ยกกำลังสอง และ r ยกกำลังสองเป็นค่าคงตัวนะครับ ดังนั้นเราสามารถเขียนสมการใหม่ได้ดังนี้ครับ เราจะให้ a นะครับเท่ากับ สอง h และ b เท่ากับ สอง k และ c เท่ากับ h ยกกำลังสองบวก k ยกกำลังสองลบ r ยกกำลังสอง และสามารถเขียนสมการใหม่ได้ดังนี้นะครับ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง บวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ เราเรียกสมการนี้ว่ารูปแบบทั่วไปของสมการวงกลมนะครับ ในกรณีทั่วไปนะครับ สมการในรูปแบบ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง บวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ อาจมีกราฟเป็นวงกลมหรือจุดหนึ่งจุดหรือไม่มีกราฟก็ได้นะครับ เราลองมาจัดสมการกันนะครับ จัดสมการ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองบวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เราจะได้ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ d ดังนั้นนะครับ จะมีกราฟเป็นอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับ d นะครับ จะได้ว่าถ้า d มากกว่าศูนย์ สมการนี้จะมีกราฟเป็นวงกลม มีจุด เอช เค เป็นจุดศูนย์กลาง และรัศมียาว square root d หน่วย แต่ถ้า d เท่ากับศูนย์นะครับ สมการนี้จะมีกราฟเป็นจุด เอช เค เพียงจุดเดียวนะครับ แต่ถ้า d น้อยกว่าศูนย์นะครับ สมการนี้ไม่มีกราฟนะครับ เพราะผลบวกกำลังสองของจำนวนจริงเป็นจำนวนลบไม่ได้นะครับ เพื่อความเข้าใจมาดูตัวอย่างกันนะครับ จงแสดงว่าสมการ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง บวก สอง x ลบ หก y บวก หก เท่ากับศูนย์ เป็นสมการวงกลม แล้วหาจุดศูนย์กลางและความยาวของรัศมีของวงกลม พร้อมทั้งเขียนกราฟ เราทราบว่าสมการในรูปแบบนี้นะครับ อาจมีกราฟเป็นวงกลม หรือเป็นจุดเพียงจุดเดียว หรือไม่มีกราฟก็ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องการแสดงว่าสมการนี้เป็นสมการวงกลม ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเขียนสมการที่กำหนดให้ในรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมก่อนนะครับ โดยจัดกลุ่มของพจน์ที่มีตัวแปร x และตัวแปร y แล้วทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ กลุ่มของพจน์ที่มีตัวแปร x นะครับ ก็คือ x ยกกำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ และกลุ่มของพจน์ที่มีตัวแปร y นะครับ ก็คือ y ยกกำลังสองลบ หก y ดังนั้นเราจัดกลุ่มได้แบบนี้นะครับ เราจะทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นในกลุ่มแรกนะครับ เราจะต้องบวกหนึ่งเข้าไป และในกลุ่มที่สองนะครับ นักเรียนทราบไหมครับ ต้องบวกอะไร เราจะต้องบวกเก้าเข้าไปนะครับ ดังนั้นนะครับ เราบวกหนึ่งเข้าไป แล้วก็บวกเก้าเข้าไป ทางด้านซ้ายของสมการนะครับ ก็ต้องบวกทางด้านขวาด้วยนะครับ กลุ่มแรกนะครับ สามารถเขียนได้เป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง และกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือ y ลบสามทั้งหมดยกกำลังสอง ดังนั้นจะได้สมการนี้ออกมานะครับ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ y ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่ เมื่อเทียบกับรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมนะครับ เราจะได้ว่า h เท่ากับลบหนึ่ง k เท่ากับสาม และ r เท่ากับสองนะครับ ดังนั้นสมการที่กำหนดให้เป็นสมการวงกลมนะครับ มีจุดลบหนึ่ง สาม เป็นจุดศูนย์กลาง และมีรัศมียาวสองหน่วยนะครับ เขียนกราฟของวงกลมได้ดังนี้นะครับ มาดูตัวอย่างกันต่อนะครับ จงหาสมการวงกลมในรูปแบบทั่วไป ที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดลบหนึ่ง สอง และผ่านจุดสามลบสอง เนื่องจากวงกลมที่ต้องการนะครับ ผ่านจุดสามลบสอง และโจทย์กำหนดจุดศูนย์กลางก็คือจุดลบหนึ่ง สอง ดังนั้นจะได้ว่าระยะทางระหว่างจุดศูนย์กลาง จุดลบหนึ่ง สอง และจุดสามลบสอง คือความยาวของรัศมีของวงกลมนะครับ ดังนั้นความยาวของรัศมีของวงกลม r เท่ากับ square root ลบหนึ่งลบสามทั้งหมดยกกำลังสอง บวกสองลบลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ square root สามสิบสอง นะครับ จากรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม ตอนนี้นะครับ โจทย์กำหนดจุดศูนย์กลางก็คือจุดลบหนึ่ง สอง ดังนั้นเราจะได้ h เท่ากับลบหนึ่งและ k เท่ากับสองนะครับ ส่วน r เราหาได้แล้วก็คือ square root สามสิบสอง ดังนั้นเราจะได้ว่ารูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมนี้ก็คือ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสามสิบสอง แต่โจทย์ต้องการสมการวงกลมในรูปแบบทั่วไปนะครับ ดังนั้นสมการวงกลมในรูปแบบทั่วไป เราสามารถหาได้จากรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมนะครับ เมื่อเรากระจาย x บวกหนึ่งยกกำลังสอง บวก y ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสามสิบสองสามารถเขียนได้ดังนี้ครับ x ยกกำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง บวกกับ y ยกกำลังสองลบ สี่ y บวกสี่เท่ากับสามสิบสอง ดังนั้นรูปแบบทั่วไปของสมการวงกลมนี้ก็คือ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง บวก สอง x ลบ สี่ y ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์ มาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับ จงหาสมการเส้นสัมผัสวงกลม x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับสิบสาม ที่จุดสอง สาม ก่อนอื่นนะครับครูขอวาดรูปประกอบวิธีทำ จากวงกลมที่โจทย์กำหนดมานะครับเมื่อเทียบกับรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม นักเรียนทราบจุดศูนย์กลางของวงกลมไหมครับ h ก็คือศูนย์นะครับ k ก็คือศูนย์ และความยาวของรัศมีของวงกลม ก็คือ square root สิบสาม ดังนั้นสามารถวาดรูปประกอบได้ดังนี้นะครับ วงกลมมีจุดศูนย์ ศูนย์หรือจุดกำเนิดเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม จุดสอง สามเป็นจุดที่อยู่บนวงกลม มีเส้นมาสัมผัสวงกลมณจุดสอง สามพอดีณจุดสอง สามนักเรียนทราบความพิเศษไหมครับ เราทราบว่าเส้นสัมผัสวงกลมที่ผ่านจุดสอง สามเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่ผ่านจุดสอง สามนะครับ ดังนั้นครูให้เส้นนี้นะครับเป็นรัศมีของวงกลมที่ผ่านจุดสอง สาม เนื่องจากเป็นรัศมีของวงกลม ดังนั้นเส้นนี้จะต้องผ่านจุดศูนย์ ศูนย์นะครับ นักเรียนสามารถหาความชันของเส้นนี้ได้ไหมครับ ถ้าครูให้ m นะครับแทนความชันของรัศมีที่ผ่านจุดสอง สาม ดังนั้นจะได้ m เท่ากับสามลบศูนย์ หารด้วยสองลบศูนย์เท่ากับสามส่วนสองนะครับ ตอนนี้เราทราบว่าเส้นนี้นะครับมีความชันเท่ากับสามส่วนสอง นักเรียนสามารถหาความชันของเส้นสัมผัสได้ไหมครับ จากทฤษฎีบทสี่นะครับเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นจะได้ว่าความชันของเส้นสัมผัสวงกลมที่จุดสอง สามก็คือลบสองส่วนสาม จากเส้นตรงที่มีความชัน m นะครับและผ่านจุด x หนึ่ง y หนึ่ง มีสมการเป็น y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง เส้นตรงเส้นนี้นะครับมีความชันเท่ากับลบสองส่วนสาม และจุดสอง สามนะครับก็เป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงเส้นนี้ ดังนั้นนะครับ เราจะได้สมการเส้นตรงที่สัมผัสวงกลมที่จุดสอง สามก็คือ y ลบสามเท่ากับลบสองส่วนสามคูณกับ x ลบสอง เมื่อจัดรูปนะครับจะได้สมการดังนี้ y เท่ากับลบสองส่วนสามคูณกับ x บวกสิบสามส่วนสาม สิ่งที่เรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ นักเรียนสามารถบอกบทนิยามของวงกลมได้ วงกลมคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบที่ห่างจากจุดจุดหนึ่งที่ตรึงอยู่กับที่เป็นระยะทางคงตัว จุดที่ตรึงอยู่กับที่นี้เรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม และส่วนของเส้นตรงที่มีจุดศูนย์กลางและจุดบนวงกลมเป็นจุดปลาย เรียกว่ารัศมีของวงกลม นอกจากนี้นะครับ นักเรียนยังสามารถเขียนกราฟและหาสมการวงกลมได้ ในการเขียนกราฟของวงกลมนะครับ นักเรียนจะต้องรู้จักรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม สมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด เอช เค และรัศมียาว R หน่วย จะมีสมการดังนี้นะครับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ r ยกกำลังสอง สมการนี้เรียกว่ารูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม จากรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมนะครับ เมื่อจัดรูปจะได้ x ยกกำลังสอง บวก y ยกกำลังสอง บวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ เรียกสมการนี้ว่ารูปแบบทั่วไปของสมการวงกลม แต่เมื่อกำหนดสมการในรูปแบบ x ยกกำลังสอง บวก y ยกกำลังสอง บวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์มาให้นะครับ กราฟที่เป็นไปได้ของสมการนี้นะครับ อาจจะมีกราฟเป็นวงกลม หรือจุดหนึ่งจุด หรือไม่มีกราฟก็ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าเราจัดสมการ x ยกกำลังสอง บวก y ยกกำลังสอง บวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ จะได้สมการ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ d กราฟของสมการนะครับจะขึ้นกับ d จะได้ว่าถ้า d มากกว่าศูนย์ สมการนี้จะมีกราฟเป็นวงกลมที่มีจุด เอช เค เป็นจุดศูนย์กลาง และรัศมียาว square root d หน่วย แต่ถ้า d เท่ากับศูนย์นะครับ สมการนี้จะมีกราฟเป็นจุด เอช เค เพียงจุดเดียว และถ้า d น้อยกว่าศูนย์ สมการนี้ไม่มีกราฟนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันครูขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนไว้ฝึกทบทวน แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ